คุณรู้ไหมว่าร้านทำเล็บที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เขามีวงจรรายได้ที่เรียบง่ายมากๆเลยนะ การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยธุรกิจของคุณก้าวไปอีกขั้นได้เลย พร้อมที่จะปลดล็อกความลับนี้หรือยัง ลองนึกภาพรายได้ของร้านทำเล็บคุณเป็นเหมือนวงกลมนะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากบริการหลักของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำเล็บมือ เล็บเท้า หรือเพ้นเล็บ ลูกค้าที่แฮปปี้ทุกคนนำรายได้โดยตรงเข้ามาให้เรา แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ การเพิ่มยอดขายด้วยบริการเสริมต่างๆ เช่น การทาสีเจล หรือทรีทเมนต์สปา ก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นไปอีก อย่าลืมเรื่องการขายปลีกนะ การขายผลิตภัณฑ์ดูแลเล็บสามารถเพิ่มกำไรให้คุณได้อย่างจริงจังเลยล่ะ และนี่คือความมหัศจรรย์เลยนะ ลูกค้าที่มีความสุขก็จะกลับมาใช้บริการอีก แนะนำเพื่อนๆ และเขียนรีวิวดีๆ ให้เรา ซึ่งจะสร้างกระแสของลูกค้าใหม่ และลูกค้าประจำได้อย่างต่อเนื่องเลย การเข้าใจวงจรนี้อย่างถ่องแท้ หมายถึงรายได้ที่มากขึ้น และร้านที่เจริญรุ่งเรือง รักษาวงจรนี้ให้แข็งแรง แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จของคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เลยนะ Start your beauty business with Friday Pro. Follow us for nail salon marketing tips and business insights. Success in beauty salon business start with Friday Pro Nail. Friday Pro Nail, your trusted partner in the beauty salon business.